เงินที่เราพกเนี่ยเราจะพกเงินมหาศาลประมาณ 12 ล้านที่พกไปช่วงจังหวะที่เราเดินทางไปเนี่ยมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งเขาจะต้องรับผู้โดยสารปรากฏว่าตลิ่งตรงนั้นน่ะมันจะเป็นตลิ่งลักษณะเป็นผาหินนะเราก็มองไปที่ตลิ่งไม่เห็นมีคนอยู่เลยพอเวลาเรือเข้าไปใกล้ๆแล้วผมตกใจไอ้ตรงผาหินตรงนั้นน่ะ
มีแฝงตัวอยู่อะ
มีคน ใช่
เหรอ
มีคนประมาณ 30-40 คนน่ะอยู่ตามหน้าผาตรง
มองเผินๆดูไม่เห็น
มองไม่เห็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะ
หายกันไปนาน
หายกันไปนี่คุณโด่งก็มีการเดินทางอีกแล้วด้วยส่วนผมเองวุ่นวายอยู่กับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ไม่หยุดนิ่งจริงๆ
ใช่ ใช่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  ครับ
EP นี้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Carallstyle กับแก่กล้า
ครับ
มีโอกาสที่จะเล่าถึงการเดินทางอีกครั้งของคุณโด่งในแบบร่องเรือเอามันเป็นยังไงที่มาที่ไปหลังจากรอกันมานาน
ครับ แบ็คแพ็ค ก็จริงๆแล้วคุณอติการเดินทางครั้งนี้ผมวางแผนกันมาหลายปีแล้วนะสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่จังหวะดีที่สุดทางครอบครัวทางภรรยาเองทางลูกสาวเองมีจังหวะว่างพอดี
ครับ ไปส่งท้ายปลายปีเลย
ไป ไปคริสต์มาสที่เมืองหนึ่งแล้วก็ไปปีใหม่อีกเมืองหนึ่งแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยก็ตอนประมาณตี 3ของวันที่3
ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้ว
เอาละครับเริ่มจากกทมเลยแล้วกันครับ
จริงๆจากกทมคุณอติการเดินทางครั้งนี้ผมอยากให้รูปแบบการเดินทางมีความหลากหลายด้วยความที่เรามีสัมภาระเยอะนะครับวันแรกอยากจะสบายก่อนก็เลยนั่งเครื่องไปสนามบินที่เชียงรายพอถึงเชียงรายแล้วคุณอติด้วยความที่ปกติผมไปที่สนามบินเชียงรายถ้าไม่มีรถมารับก็จะเช่ารถแต่ครั้งนี้พอลงสนามบินปุ๊บไม่มีการติดต่ออะไรไว้ก่อนล่วงหน้าเลยก็เลยบอกลูกสาวหาดูรถว่าเราจะเดินทางยังไงเพื่อที่จะไปสถานีขนส่งจังหวัดเชียงราย
อ๋อก็ใช้วิธี search ใช่ไหมฮะ
ใช่ search ตรงนั้นเลยหาเวลานั้นเลยจริงๆแล้วในส่วนลึกเนี่ยก็มีอยู่ในใจไว้แล้วว่าเราจะต้องมาถึงเชียงรายเท่าไหร่จะต้องไปถึงชายแดนเท่าไหร่พอถึงช่วงเวลาจริงๆต้องการให้ลูกสาวเนี่ยเขามีประสบการณ์ให้เขาติดต่อเองหาเองเขาก็จัดการติดต่อจนเราไปถึงที่สถานีขนส่งก็
ครับ อืม อ๋อ อืม
เดินเข้าไปหาตู้ที่ขายตั๋วก็ถามว่าเราอยากจะไปเชียงของจากเชียงของเสร็จแล้วเราจะไปที่ข้ามฝั่งเพื่อที่จะไปฝั่งห้วยแก้วห้วยทรายโทษทีครับ
อ่าฮะ ตรงนั้นเนี่ยบรรยากาศต้องบอกว่ามันเจริญกว่าฝั่งบ้านเราด้วยซ้ำไป
มันเป็นไชน่าทาวน์ไปแล้ว
เรียกไชน่าทาวน์ก็น่าจะถูก
ใช่ครับ ครับพอไปถึงชายแดนเสร็จลงรถเสร็จรถก็จะมาส่งที่หน้าด่านเลยก็2ชั่วโมงกว่าๆพอไปถึงหน้าด่านปุ๊บติดต่อว่าถ้าเราต้องการที่จะข้ามฟากไปฝั่งนู้นจะต้องทำเอกสารอะไรบ้างก็เจ้าหน้าที่ก็แนะนำเราอย่างดีแล้วก็คนละ2ใบนะเป้แล้วก็จัดการเรื่องเอกสารผ่านแดนแล้วก็ด้วยความที่เราไปลาวรอบนี้เราไปหลายวันประมาณ10วันแล้วก็เลยเอาพาสปอร์ตไปด้วยแต้มพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยก็จะมีรถบริการนะคุณอธิติรถบริการข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่4ที่ด่านเชียงของ20 บาทค่ารถ
20 บาทเนี่ยนะ
20 บาท20 บาท นะครับก็ไปถึงฝั่งนู้นก็ทำเอกสารอีกไปสแตมป์เข้าก็เสียค่าธรรมเนียมเข้าประเทศหลัก10 บาทครับไม่แพงแต่ผมจำ rate ไม่ได้จริงๆว่ามันเท่าไหร่
โอ้ พอมาถึงเรื่องของเงินทองแล้วเนี่ยคุณหลงใช้เงินไทยตลอดทั้งทริปการเดินทางไหม
ครับ ด้วยความที่เข้าลาวอยู่บ่อยๆทุกๆเดือนเนี่ยใช้เงินกีบจะสะดวกที่สุดแต่ว่า rate เงินลาวกับเงินไทยมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ1 บาทไทยเนี่ยตอนที่เราไปเนี่ยเราแลกได้645 กีบเพราะฉะนั้นเงินที่เราพกเนี่ยเราจะพกเงินมหาศาลประมาณ12 ล้านกีบที่พกไปก็ลองคิดดูสิครับว่า12 ล้านกีบเนี่ยปึกเนื้อค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วถ้าเราใช้เงินกีบเขาบอกมากี่บาทก็เท่านั้นนะครับไม่ต้องไปคิดแล้วว่ามันจะแพงหรือเปล่า
<laughs> เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเที่ยวลาวแล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเราอยากจะกินสินค้าที่มาจากไทยไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำอัดลมพวกขนมพวกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ยังไงก็ต้องจ่ายแพงกว่าที่เมืองไทยแน่นอน
สูงกว่า ทีนี้ไปไงกันต่อล่ะ
ติดต่อรถจ้างอีก
อ๋อเขาเรียกรถจ้าง
รถจ้างเป็นรถสกายแล็บก็นั่งสกายแล็บเนี่ยไปที่พัก
อ่า ครับ
อันเนี้ยเราติดต่อไว้ก่อนแล้วเพราะว่าเราไปช่วงใกล้วันคริสต์มาสระยะทางประมาณเกือบ10 กิโลเพราะว่าแหล่งชุมชนมันจะอยู่ตรงนั้นที่เราไปพักเนี่ยราคาแต่ละที่ที่ฝั่งลาวนะครับราคาไม่เกินหลักพันส่วนมาก
ก็สัก800
600 700 800อัตราเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่านี้ครับคืนนั้นก็พักกันที่นั่นวันนั้นอากาศก็กลางคืนก็
โอ้ช่วงนั้นได้เรื่องเลยนะฮะ
เอาเรื่องแล้วครับต้องใส่เสื้อคลุมกันแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้เราเลือกที่จะเดินทางแบบนั่งเรือในแม่น้ำโขงโดยการนั่งเรือเนี่ยจะเป็นลักษณะของการนั่งเรือช้าเรือช้าเนี่ยมันจะเป็นเรือไซส์ค่อนข้างใหญ่คุณไอติเครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 6 ดีเซล6สูบผู้โดยสารเนี่ยอยู่ในเรือก็ประมาณเป็นร้อยคน
อ่า ดีเซล ก็ใหญ่นะ
ใหญ่ครับแล้วที่นั่งเนี่ยไอ้ลำที่เรานั่งช่วงแรกเนี่ยเขาจะเอาเบาะรถตู้เป็นเบาะลักษณะแบบเบาะแยกนะครับ
ตัวก็จะเล็กหน่อย
ใช่
ไม่ได้ไปเปลี่ยนเบาะ VIP
ใช่ ในเรือมีห้องน้ำเรียบร้อยมีร้านขายของเรียบร้อยคุณจะทำอะไรไปอยู่หัวเรือไปอยู่ท้ายเรืออยากทำอะไรทำได้หมดเรือออก 11 โมงไปถึงปลายทางวันนั้นที่เมืองปากแบง 5 โมงเย็นประมาณ6
ก็
ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงที่น่าสนใจที่ผมชอบที่สุดในระหว่างที่เรานั่งเรือเราจะเห็นเป็นลักษณะแบบชายหาดสองฝั่งเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆชายหาดนี่มันเกิดขึ้นจากเวลาน้ำมันหลากคุณอติแล้วชายหาดตรงเนี้ยแต่ละชายหาดเนี่ยจะมีวัวจะมีควายไปอาศัยไปกงไปกินอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับ ครับ อ๋อสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ไม่ต้องหันมาทางนี้มากก็ได้ครับ
ใช่ <laughs> พอเวลามันร้อนนะคุณอติเขาจะเข้าไปในชายป่า
ครับ อ่า
เวลาเขาจะกินน้ำเขาก็จะมากินเอามากินน้ำโอ้อุดมสมบูรณ์แล้วก็สองข้างทางคุณไอติมันจะมีเป็นลักษณะเหมือนแคนยอนนะครับแคนยอนที่ไม่ใช่แคนยอนแบบใหญ่โตอะไรมากมายนะแต่เป็นแคนยอนที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำจังหวะเรือที่จังหวะมันผ่านแคนยอนผ่านแก่งเนี่ยโอ้โหบรรยากาศมัน
เขาก็ออกมา อุดมสมบูรณ์ อืม อ่าฮะฮะ กัดเซาะ
สวยงามมาก
ระหว่างที่เรือช้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีจุดแวะพักซื้อขนมอะไรไหมหรือว่า
โอ้จุดแวะพักซื้อ
ของชาวบ้านน่ะ
ของชาวบ้านที่มาขายเนี่ยคุณไอติจะเป็นลักษณะเหมือนกำไรที่ ชาวบ้านเขาถักเป็นเชือกมาจังหวะที่เอามาขายคือจังหวะที่เรือลำนั้นน่ะเรือลำที่เรานั่งอ่ะแวะส่งผู้โดยสารคนเรือเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจว่าเด็กจะขายของได้ไม่ได้เวลาเขาส่ง
บ้าน เสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะ
เสร็จไม่เสร็จไม่รู้
อ่า
พอเรือออกไปปุ๊บเด็กก็โดดลงน้ำตุ้ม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 
โอ้โห
จังหวะที่โดดเขาก็เอาของเขาชูขึ้นด้วยเพื่อไม่ให้ของเปียกแต่มีอยู่ไฮไลท์อยู่อันหนึ่งช่วงจังหวะที่เราเดินทางไปเนี่ยมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งเขาจะต้องรับผู้โดยสารปรากฏว่าเราก็มองไปที่ตลิ่งไม่เห็นมีคนอยู่เลยมองไกลๆนะปรากฏว่าตลิ่งตรงนั้นน่ะมันจะเป็นตลิ่งลักษณะเป็นก้อนหินเป็นผาหินนะแต่พอเวลาเรือเข้าไปใกล้ๆแล้วผมตกใจไอ้ตรงผาหินตรงนั้นน่ะ
ชู ครับ อ่าฮะ เออ มีแฝงตัวอยู่อะ
มีคน ใช่
เหรอ
มีคนประมาณ 30-40 คนเนี่ยอยู่ตามหน้าผาตรงนั้น
มองเผินๆดูไม่เห็น
มอง ไม่เห็นแล้วเดินล้อเนี่ยไม่ใช่มีกระเป๋าเสื้อผ้ามีข้าวสารมีผงมีผักเราก็เดินเราก็โอ้โหมันเป็นภาพบรรยากาศเลยที่เราโอ้โหมันแบบเหมือนมีการอพยพมีการอะไรก็ไม่รู้มันแบบสนุกสนานมากวันนั้นเรามาถึงที่เมืองปากแบ่งก็ประมาณ
<chuckles> เออ
5 โมงเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว
อันนี้คือสิ้นสุดเส้นทางของเรือช้า
ช่วงวันแรกที่เราเดินทางเพราะว่าจุดหมายปลายทางผมอยู่ที่หลวงพระบางเรือไม่สามารถวิ่งลอดทีเดียวจนไปถึงหลวงพระบางได้เพราะระยะทางมันค่อนข้างไกล
ครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาขึ้นเรือลำนี้อีกไหม
คนละลำกัน
อ๋อก็คือสิ้นสุดแล้วแค่นี้
ไอเรือลำนี้จะวิ่งกลับขึ้นเรืออีกลำเนี่ยจะเป็นเรือที่ใหม่กว่าดีกว่านั่งสบายกว่าพอถึงเมืองปากแบงมันจะเป็นเมืองชุมชนใหญ่ที่อยู่ตรงกลางแล้วระหว่างทางเรือเทียบท่าปุ๊บป้ายนี่ถูกยกกันมาเต็มเลยฮะ
เหมือนรับตามสนามบินเลยอะ
ถูกเจ้าของที่พักในแต่ละที่ที่เป็นเกสต์เฮาส์นะเป็นเรือนพักเราจองไว้
ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เราจองไว้เหมือนคราวที่แล้วคืนนั้นเราก็เรียกว่าชมจันทร์กันที่เมืองนั้น
เมืองปากแบง
เมืองปากแบงเดี๋ยวถามก่อนที่ปากแบงเนี่ยเช้ามาทานอะไรแบบไหนยังไง
เป็นอาหารที่อยู่ที่ที่พัก
อ่าก็เป็นแพ็กเกจ
ก็เป็นชากาแฟขนมปังแล้วแต่เลือกพูดถึงอาหารคุณอาติขอนอกเรื่องนิดหนึ่งเพราะว่าไปที่ลาวไม่ว่าจะไปร้านอาหารร้านไหนนะครับก็จะได้เจอกับข้าวเหนียวมะม่วงแต่ว่ารสชาติไม่ได้อร่อยนะครับ
<chuckles> ไม่เหมือนบ้านเรานะ
ใครอยากได้ประสบการณ์ก็ไปลองดูเพราะว่ากะทิน่าจะมาจากกะทิกล่องครับเช้าวันนั้นเราทานอาหารเช้าเสร็จก็รีบมาลงเรือเรือออก9
ได้
โมงเราก็ต้องมาตั้งแต่8 โมงอยู่บนเรือตลอด
อ่า อีก8 ชั่วโมงครับวันนี้
อีก 8 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่หลวงพระบาง
กินข้าวกลางวันยังไง
ก็เราก็ต้องเตรียมไปคุณอธิติระหว่างทางบรรยากาศเหมือนกันกับวันแรกก่อนถึงหลวงพระบางสัก30 นาทีก็แวะที่ตรงถ้ำติ่ง
โอ้นี่
แวะถ้ำติ่งแวะเพื่อรับส่งผู้โดยสาร
ครับ
เรือก็เทียบหน้าถ้ำติ่งเลยหลังจากนั้นก็เข้าหลวงพระบางแต่ท่าเรือที่หลวงพระบางเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงเมืองหลวงพระบางนะพอจอดเสร็จก็ด้วยความวุ่นวายเอ๊ะแล้วเราจะเข้าเมืองหลวงพระบางยังไงต่อเพราะว่าเราไม่เคยนั่งเรือช้า
ยาวเข้าหลวงพระบาง อ่าอ่า ครับ
ก็เลยต้องดูตัวอย่างจากคนที่เขาเคยมาชาวบ้านก็บอกว่าไปซื้อปี้ตรงนั้นอีกแล้วก็ไปเสียเงินไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นรถทีนี้จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆรถกระป๋อจนมาถึงเฮือนพักคืนนั้นเราก็พักที่เมืองหลวงพระบางคืนเช้าอีกวันก็เดินทางต่อ
อ่าฮะ อ๋อ ครับ ครับ เป้าหมายของวันนี้
ครับ
นะครับก็คือเดินทางจากหลวงพระบางไปหนองเขียว
หนองเขียว
หรือว่าเมืองงอยใหม่เท่าไหร่
ครับเ 141 กิโลใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า 4 ชั่วโมง
ก็ตึงๆนะ
ตึงๆ จริงๆแล้วพอไปหนองเขียวคุณไอติ มันก็ถือว่าเกือบจะถึงจุดหมายปลายทางนะ
อ่า
ซึ่งจุดหมายปลายทางของผมจริงๆวันนั้นมันไม่ใช่หนองเขียว ปลายทางของผมอยู่ที่เมืองงอยเก่าหนองเขียวถือว่าเป็นเมืองงอยใหม่
เออทำไมเนี่ย
เมืองงอยเก่ามันจะอยู่ด้านใน พอเราไปถึงเมืองงอยเก่า ด้วยความที่มันเป็นเมืองงอยเก่า เป็นเมืองที่อยู่แบบชนบทแบบไกลๆนะคุณไอติผมก็เดินเดินไปเดินมาเดินกันอยู่2
อ่าฮะ
วันเนี่ย
<chuckles>
สิ่งที่เราเดินไปเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างคุณไอติอย่างที่เราไปเจอช่างตัดผมผู้ชายนะ
อืมอืม
มีกระเป๋าใบหนึ่งใครจะให้ตัดผมก็เขาก็จะมาตามบางคนถ้าเขามีโทรศัพท์เขาจะโทรศัพท์มาบอกแล้วก็ไปตัดให้ตามบ้านไอ้ที่ประทับใจมากกว่านั้น
อ่า
ไม่มีแบตเตอรี่นะ ใช้กรรไกร
กรรไกรแบบดั้งเดิมที่เราเคยตัดเออ
ใช่เป็นกรรไกรที่เราใช้งานซื้อมา
เออเออ
ตัดผ้า โอ้เราก็บอกทำไมไม่ใช้แบตเตอรี่เขาบอกไม่มีตังค์ซื้อ เราด้วยความที่พ่อเป็นช่างตัดผมแม่เป็นช่างตัดเสื้อผ้า
อ่า อ่า
เราเห็นของเราบอกถ้ามารอบหน้า เดี๋ยวจะซื้อของมาให้ทั้งหมดเลยเอาซื้อแบตเตอรี่
อ่า คุณจะไปสร้างอาชีพเลยนะ
คือเขาบอกว่าถ้าช่างตัดผมคนนี้เป็นอะไร
ยุ่งแล้วฮะ
ยุ่งเลยครับผู้ชายทั้งหมู่บ้านเนี่ยยุ่งเลย เพราะคนนี้เป็นช่างคนเดียวที่อยู่ในหมู่บ้านเมืองงอยเก่า
โอ้โห
ผมด้วยความที่เป็นลูกของช่างตัดผมมาก่อนแล้วก็เลยคิดว่ามารอบหน้านะ
<chuckles> อ่า รักษาอาชีพอันนี้ไว้อันนี้คือความตั้งใจ
ใช่ช่างคนนี้แน่นอน ความตั้งใจมากๆเพราะด้วยความที่เป็นลูกของช่างตัดผมขาไปเรานั่งเรือไปขากลับเรานั่งเรือกลับไม่ได้
รักษาอนุรักษ์อาชีพ อืม
ระดับน้ำมันลดลงอีกเรือวิ่งไม่สามารถวิ่งได้ เราจะต้องเหมารถนะครับกลับ 12 กิโลตีเป็นเงินไทยประมาณ
ครับ เลย
800 บาท
หรือเหมาทั้งคันทั้งคัน
เหมาคันเดียว ก็ทางน่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยที่อยากจะไปเมืองงอยเก่า แล้วอยากจะขับรถ 4x4 เข้าไป เพราะว่ามันจะต้องมีห้วยอยู่ห้วยหนึ่งที่ต้องข้าม
เออ
ถนนหนทางเนี่ยฝุ่นเยอะมาก ถ้าเราเดินทางไปในช่วงปลายฝนต้นหนาว เราก็จะไปเที่ยวที่เมืองงอยเก่าได้ โดยการขับรถไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าไปก็คือ 1 อุปกรณ์สำหรับช่างตัดผมมีแน่นอน 2 เราอยากได้พวกยาปฐมพยาบาลยาสามัญประจำบ้านพื้นฐาน
ยาสามัญประจำบ้าน
แล้วก็เดี๋ยวยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้ว่าถ้าใครสนใจจะร่วมเดินทางไปด้วย
อ่ะ
โดยใช้รถ 4x4 นะครับ เน้นนะครับจะต้องเป็น 4x4 ครับผม
อืม นะฮะ
ก็วันนั้นสรุปพักเมืองงอยเก่า 2 คืน
อืมแล้วก็ตีรถแหละ
ตีรถกลับพอกลับมาถึงเมืองงอยใหม่หรือหนองเขียวเราก็ขึ้นรถโดยสารเลย
กลับรถ ใหม่
ที่สนุกสนานก็คือด้วยความช่วงนั้นอ่ะมันเป็นวันที่ 31 ธันวา
โอ้โหส่งท้ายปีเก่า
ใช่ เพราะนั้นจะมีนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาฉลองกันที่เมืองหลวงพระบางค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ หลวงพระบางอ่า
รถก็เลยไม่พอ เราจองแล้วเราซื้อตั๋วแล้วเราจองแล้วเรียบร้อยพอถึงเวลาปุ๊บนะคนที่ walk in เข้ามานักท่องเที่ยวอื่นที่ walk in เข้ามารวมทั้งชาวบ้านรวมทั้งคนลาวด้วยมาถึงเขาซื้อตั๋วเลยเขาก็จะขึ้นเลย คนที่จองไว้แล้วมันก็ไม่มีรถก็วกเวกโวยวายกันอยู่เขาต้องหารถเสริมมาให้โอ้โหสารพัดก็มาถึงหลวงพระบางก็ช่วงเย็นพอดี
มีรถเสริมไหม <laughs> ก็เข้าสู่เรียกวิถีนักท่องเที่ยวปกติแล้วในเมืองหลวงพระบางแหละ
ครับ ครับออกจากหลวงพระบางก็นั่งรถสกายแล็บเหมือนกัน
อ่าฮะ
แนะนำนะครับถ้าใครจะนั่งสกายแล็บไปที่สถานีรถไฟแนะนำว่าอย่าเลือกนั่งดีกว่าเพราะว่า1สกายแล็บวิ่งช้า2สภาพทางไม่ดี3เราจะเจอกับทุกคนที่จะไปสถานีรถไฟเหมือนกันเพราะนั้นปัญหาก็คือเรื่องฝุ่น
อื
ช้าด้วยร้อนด้วยแล้วฝุ่นที่มันพัดเข้ามาที่รถสกายแล็บที่เรานั่งมันไม่
อาๆ ครับ
work พอไปถึงสถานีรถไฟคุณไอติภาพบรรยากาศโอ้คนมันเหมือนหัวลำโพงบ้านเราคนมันจะเต็มไปหมดเลย
เรารู้ก่อนไหมว่ารถไฟจะออกช่วง4 โมงเย็นช่วงอะไร
มาตามเวลามาเหมือนสายการบินวิธีการเดียวกันกับสายการบินคือกระเป๋าทุกใบคุณจะต้องถูกสแกนเข้าไปด้วย
อาต้อง อ๋อ
สแกนเข้าไปด้วยพอรถไฟจะเข้าสถานีก็มาตามเวลาเป๊ะเลยพอถึงสถานีวังเวียงจากหลวงพระบางมาวังเวียงปุ๊บคนก็จะลงวังเวียง
อ๋อๆๆๆ อ๋อ อาๆ จอดเสีย อา
ก ระเป๋าความวุ่นวายก็เกิดขึ้นในการลากกระเป๋าเองจนมาถึงเวียงจันทร์ลงรถไฟแล้วก็ต่อรถโดยสารรถโดยสารเนี่ยจะวิ่งจากที่สถานีรถไฟแล้วก็จะมาที่หน้าด่านก็สนุกอีกคุณไอติรถโดยสารทั้งที่เขาก็รู้ว่าผู้โดยสารที่ลงรถไฟมาเนี่ยเป็นผู้โดยสารที่เดินทางหลายวันเดินทางต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ย
สัมภาระเพียบล่ะครับ
นั่งรถโดยสารแบบบ้านเราเบาะนั่งมันข้างละสองฝั่ง
ครับ
ช่องมันก็มีอยู่แค่นิดเดียว
อา
แล้วรถโดยสารก็มีเที่ยวเดียวเข้าไปอัดกันเป็นปลากระป๋องทั้งกระป๋องทั้งกระเป๋าขึ้นมาเสร็จแล้วคนที่จะเดินเข้ามาข้างในก็เดินไม่ได้ติดกระเป๋า
อาๆๆ
โชคดีที่1มีเป็นแอร์2 ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ก็นั่งมาประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงก็ถึงพอถึงเสร็จก็ทำเอกสารผ่านแดนพอถึงด่านหนองคายก็ทำเอกสารเสร็จแล้วก็โทรหารถแท็กซี่ด้วยความที่เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็อยากจะล้างหน้าล้างตาคิดว่าจะไปเปิดห้องเล็กๆราคาไม่กี่ร้อยบาทเพื่อที่จะอาบน้ำเพราะว่าคืนนั้นเย็นนั้นเราจะนั่งรถโดยสารกลับจากหนองคายซึ่งจริงๆแล้วเราจะจองตั๋วเครื่องบินไม่มีจองรถโดยสารยี่ห้อดีๆที่บริการดีๆ
อืม ครับๆ อา ครับๆ กลับเลย ครับ ไม่มี
ไม่มีเต็มหมด
อ๋อใช่เพราะมันต้นปี
ต้นปีไม่มี
อา
ก็เลยไปได้รถโดยสารของบริษัทที่ยี่ห้อไม่ดังเท่าไหร่รถก็เก่านิดนึงไม่ค่อยไม่สะอาดแต่ก็ด้วยความจำเป็นว่าจะต้องถึงให้ได้ต้องกลับให้ได้เพราะว่าในเรื่องการเรียนและเรื่องการงานด้วยก็กลับมาถึงกรุงเทพก็ประมาณเกือบตี
ๆครับ อา ครับ
3กว่าๆว่างั้นแล้วก็ไปทำงานต่ออีกวันหนึ่งเลย
แต่สุดท้ายแล้วการเดินทางครั้งนี้ก็มีความประทับใจเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะการนั่งเรือภาพวิวทิวทัศน์ในการนั่งเรือเดี๋ยวผมจะหาโอกาสที่จะนั่งเรือในช่วงปลายฝนอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อมันน่าจะเขียวชอุ่มเลยนะทีนี้
หน้าหนึ่งเขียวชอุ่มสองเขาบอกว่าน้ำในแม่น้ำโขงมันจะสูงแล้วน้ำมันยังไงบางช่วงมันจะมีหมอก
น้ำสูง อ๋อๆๆๆ
ขึ้นริมน้ำแล้วภาพบรรยากาศมันจะแตกต่างจากนี้แน่นอน
ก็ถือว่าเป็น EP ที่เล่าถึงการเดินทางนะครับในประเทศลาวในรูปแบบของการนั่งเรือช้าซึ่งน้อยคนนักนะครับที่ได้สัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ก็ถ้ามีความคิดเห็นอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ผมกับคุณโด่งต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใน EP หน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ